บริษัทเครื่องสำอางเกาหลีใต้เผชิญหน้ากับการละเมิดเครื่องหมายการค้า และการออกแบบเลียนแบบผลิตภัณฑ์อย่างมากในจีน รวมถึงประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากรายงานของหน่วยงานคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของเกาหลีใต้ระบุว่า ปี 2564 จีนมีคดีละเมิดบริษัทเครื่องสำอางเกาหลีใต้มากที่สุด ทั้งหมด 2,920 คดี ตามมาด้วยอินโดนีเซีย 840 คดี เวียดนาม 660 คดี และไทย 550 คดี โดยบริษัทกำลังเรียกร้องให้นานาชาติเร่งยกระดับการป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา แต่ประเทศที่ตั้งของบริษัทซึ่งละเมิดเครื่องหมายการค้านั้น กลับเพิกเฉยต่อการปฏิบัติตามกฎหมาย ทั้งนี้ผู้ผลิตสินค้าลอกเลียนแบบคัดลอกภาพลักษณ์ของแบรนด์ หรือการออกแบบชื่อสินค้าและนำไปขายในราคาที่ต่ำกว่า เช่นคุชชั่นคิวคัฟเวอร์และพาเลตตาของแบรนด์ TO ถูกลอกเลียนแบบภายใต้ชื่อแบรนด์โพนี่คลีโอ รวมไปถึงเปลี่ยนชื่อผลิตภัณฑ์เป็นคิสคัฟเวอร์อีกด้วย โดยแบรนด์ที่ลอกเลียนไว้ได้วางขายทั่วเอเชีย โดยเฉพาะในจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังมีเจลวาดหางจระเข้ยอดนิยมของแบรนด์โฮลิก้าโฮลิก้าที่ถูกลอกเลียนแบบด้วยเช่นกัน